วันนี้นะครับผมจะพามาชมต้นมะม่วงนะครับ ที่เกือบจะไม่รอดนะครับ ต้นนี้เป็น ต้นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปนะครับ ตอนที่มาปลูกนะครับ ต้นเขามาไม่ค่อยดีเลยนะครับ เหมือนกับว่าต้นพันธุ์มาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็นิ่งเลยนะครับ รากไม่เดินไม่แตกใบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมก็ใช้วิธีนะครับ เนี่ย ขุดเห็นไหมครับ ขุดให้เป็นร่องนะครับร่องมาถึงแค่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็พรวนดินนะครับ แล้วก็คลุมฟางเนี่ยอยู่ประมาณเดือนที่สองแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นหญ้าขึ้นไหมเดือนนี้เป็นเดือนที่สองนะครับ เดือนแรกก็ยังนิ่งอยู่ปกติ แต่ผมรดน้ำทุกวันนะครับรดน้ำให้มาขังนะครับรอยน้ำขังเห็นไหมครับ รดน้ำให้มาขังอยู่ในร่องที่ผมขุดไว้เป็นครึ่งวงกลมนะครับ จะยาวไปถึงตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับ ยาวมาถึงตรงนี้ นะครับ เวลารดน้ำน้ำก็จะมาขังมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับนี่ แล้วก็จะวนรอบ มันจะทำให้ดินข้างๆตรงนี้นิ่มนะครับ แล้วดินด้านด้านข้างนอกนี่ก็นิ่มนะครับ ตอนแรกในดินแข็งมากนะครับ ดินแข็งมากเป็นดินเดิมนะดินที่นี่จะปลูกอ้อยปลูกมันอย่างอื่นปลูกไม่ค่อยได้ แข็งผมเฉาะไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ ครับก็มาดูเดือนนี้เป็นเดือนที่สองนะนี่ผมจะไม่ได้ถอนหญ้าเพราะช่วงนี้ นะครับ แดดแรงแดดร้อนผมก็จะปล่อยหญ้าไว้งี้ก่อนนะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เรามาดูครับเดือนที่สอง ความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ วันนี้ผมมาเดินมาดูแล้วเพิ่งจะเห็นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จากเดือนเดือนแรกนี่นิ่งเลยนะครับ ที่ผมขุดร่องแล้วก็รดน้ำให้ให้ชุ่มน้ำขังไว้อย่างนี้นะครับ วันนี้พอมาเห็นก็เลยทำคลิปให้ชมเห็นไหมครับ นี่ ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ขออภัย เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ แล้วดูตรงข้อนี้ครับ นี่ครับเห็นไหม เห็นไหมครับ แตก เหมือนกับจะแตกยอดแล้วนะครับ ดีมากๆนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ มีขยับ นะครับ จากที่นิ่งมานานมากต้นนี้ปลูกมาก็ ประมาณแปดเดือนได้นะครับ ประมาณแปดเดือนได้ นะครับ ก็หลังจากที่ทำแบบนี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่ปลูกมะม่วงอยู่นะครับ แล้ว มันนิ่งนะครับ แล้วเอ่อไม่แตกยอด เหมือนจะเหมือนจะไม่รอดนะครับ ก็ลองทำวิธีนี้นะครับ ที่ผมทำให้ดูเนี่ย ลองทำวิธีนี้นะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่า นะครับ เนี่ยเขาแตก ยอด เตรียมที่จะแตกกิ่งก้านออกมาแล้ว อย่างนี้คือเขารอดแล้วนะครับ เขารอดแล้ว เป็นต้นพันธุ์ของเขียวเสวยนะครับ เป็นลักษณะที่เขา เอ่อ ตอนมานะครับ ตอนมา ก็ลองทำวิธีนี้ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านที่ถามว่ามะม่วงไม่แตกยอดเลยตั้งแต่ปลูกมานะครับ แล้วก็นิ่งอยู่อย่างนั้นนะครับ เป็นเพราะสาเหตุแรกนะครับ ของผมที่เจอนะ อันนี้เฉพาะของผมนะ นะครับของใครอาจจะเหมือนผมก็ได้หรือไม่เหมือนก็ได้นะครับ คือรากไม่ไปนั่นเอง คือดินตรงเนี้ยแข็งนะครับ เวลาเราปลูกเนี่ยเราจะขุดหลุมฟ้านสักยี่สิบสามสิบเซนก็จริง แต่พอรากเขาเดินมาถึงตรงยี่สิบเซนที่เราขุดไว้แล้วเนี่ยมันเหมือนผนังมันแข็งมากนะครับ ผนังมันแข็งเหมือนเป็นกระถางปูนกระถางพลาสติกเงี้ย รากเขาไปไม่ได้นะครับ ไปไม่ได้เขาก็ไม่งามก็ขดอยู่อย่างนั้นนะครับ ซึ่งเราจะทำยังไงให้ดินมันนิ่มนะครับ ผมก็เลยมาขุดให้เป็นร่องเป็นวงกลมนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าชายบ่อลงไป ผมก็จะขุดไว้แค่ครึ่งเดียว เพราะถ้าขุดไปสุดนู่นเวลารดน้ำน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างหมดใช่ไหมครับ ผมก็จะขุดมาตันไว้แค่ตรงนี้ เวลารดน้ำน้ำก็จะขัง ก็อาศัยว่าน้ำมาขัง นะครับ ในในครึ่งวงกลมเนี้ย น้ำก็จะทำให้ดินนะครับ แถวแถวเนี้ยนิ่ม เพราะว่าเขาจะซึม ผ่านใต้ดินได้ ดินตรงเนี้ยที่เคยแข็งแข็งก็นิ่ม ดินตรงเนี้ยที่เคยแข็งแข็งข้างล่างเขาก็นิ่ม จะทำให้รากเขาเนี่ยมาได้นะครับ ที่สำคัญเลยเมื่อก่อนนี่ผมไม่ได้ทำตอนปลูกใหม่ๆนะครับ ดินเสมอหมดเลย เวลารดน้ำก็ไหลลงข้างล่างไปหมดเลย ไหลออกซ้ายขวานะครับ ไหลออกทางนู้นไหลออกทางนี้ แล้วก็ไหลลงข้างล่าง ปรากฏว่าโคนต้นมะม่วงเนี่ย น้ำไม่ได้ชุ่มลงไปเลยแค่เปียกแต่ข้างบนหน่อยเดียว และรากเขาอยู่ข้างล่างเขาจะไปยังไงครับ เพราะขุดพรวนขึ้นมา ลึกประมาณเนี้ยนะครับ ข้างล่างเนี่ยไม่มีน้ำเลย รากเขาไปไม่ได้ ผมก็เลยมาทำวิธีนี้นะครับ มาขุดให้มีน้ำขังขุดให้ลึกสักแค่นี้ครับเนี่ยสิบเซนก็ได้นะเนี่ยขุดจากพื้นเนี่ยพื้นเดิมอยู่นี่นะครับเนี่ย เนี่ยขุดลงไปสักสิบเซนก็ได้เจ็ดถึงสิบเซนเวลารดน้ำให้เขาขังแต่รดทุกวันก่อนนะครับ หลังจากทำช่วงแรก เดี๋ยวเราจะเห็นผลนะครับ อย่างน้อยๆผมก็ไม่เสียต้นมะม่วงต้นพันธุ์ต้นนี้แล้วนะครับ ซื้อมาก็ต้นหนึ่งสี่ห้าสิบบาท นะครับ แล้วเนี่ยเป็นแนวทางที่ดีนะครับ ที่เขาแตกยอดแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม ต่อไปเราก็จะได้ต้นนี้ ปีหน้าอีกสักปีหนึ่งผมปล่อยให้ต้นใหญ่ ปีต่อไปเราก็ได้ผลเขาแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมเอา นะครับเอ่อตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ผมทำแล้วกันนะ ได้ผลดีแล้วก็ได้ผลจริงนะครับนำมาเสนอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มอบของขวัญได้ สมัครสมาชิกช่องได้ สวัสดีครับ